ที่เคารพผมอเอตกันพงศ์พยุงศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเขตมีนบุรีสะพานสูง พรรคประชาชนวันนี้ขออนุญาตร่วมอภิปรายพรบบ้านจัดสรรนะครับ บ้านจัดสรรอเอตขอใช้โมเดลง่ายๆว่า Home H O M E Home ในพื้นที่อเวทนะครับไม่ว่าจะเป็นมีนบุรีหรือสะพานสูงเนี่ยมีหมู่บ้านจัดสรรเยอะมากๆบางหมู่บ้าน50ปี60ปีนะครับซึ่งเขายังไม่ได้รับสิทธิ์ต่างๆในการที่จะดูแลตัวเองซ่อมแซมหรือต้องไปขอให้กับเขตต่างๆได้เข้ามาช่วยซึ่งเป็นสิ่งที่อเวทเห็นว่ามันคือปัญหาอย่างแท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเพื่อนบ้านอเวทนะครับนนทบุรีเขต7เขต8หรือสมุทรปราการเขต5ของน้องก้อย ทีนี้เรามาเข้าเรื่องครับว่า H ตัวแรกคืออะไรครับ H ตัวแรกออยขอใช้คำว่า harmony แปลว่าอยู่กันอย่างเป็นสุขระหว่างใครกับใครครับระหว่างเจ้าของโครงการนะครับกับนิติบุคคลและก็ลูกบ้าน3 factor นี้แหละครับเขามีปัญหากันประจำเพราะฉะนั้นจะทำยังไงดีครับให้พวกเขา ทั้ง3ฝ่ายครับเจ้าของโครงการไม่ละทิ้งให้ลูกบ้านสามารถที่จะจัดตั้งนิติบุคคลได้ และถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ไหว ก็โอนสิทธิ์เหล่านั้นสาธารณูปโภคนั้นให้กับใครครับให้กับเขตหรือให้กับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นได้ไปจัดการนี่คือสิ่งที่อยากเห็นครับจากพรบชุดนี้และก็ขออนุญาตไปสู่คำว่า O ครับ O คือตัวที่2ครับคำว่า obligation แปลว่าข้อจำกัด กลายเป็นไปจำกัดสิทธิ์ ไปเพิ่มหรือเปล่าไปเพิ่มอำนาจ ให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของโครงการใหญ่ๆหรือเปล่าแต่ไปกำจัดสิทธิ์ของคนที่เป็นลูกบ้านบางครั้งเขาอาจจะมีที่แค่20ตารางวา15ตารางวาเพื่อที่จะมาอาศัยอยู่ที่เรียกว่าบ้านแต่สิ่งที่เขาต้องเจอคืออะไรครับท่อตันน้ำรั่วไฟไม่มีถนนชำรุดนี่คือสิ่งที่เขาร้องเรียนกับอเอเกือบจะทุกวันจริงๆเพราะฉะนั้นนี่คือต้นต่อและนี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องทำครับเพราะสถิติบอกชัดเจนครับว่าเราเพิ่งที่จะจดนิติได้ปีนี้ครับในกรุงเทพจดได้ประมาณสัก30ที่ต่างจังหวัดได้อีก40กว่าที่รวมแล้วตั้งแต่ปี43จนถึงปี67จดกันได้ประมาณไม่เกิน 2,500-2,600 นิตินี่คือสิ่งที่มันยังน้อยไปหรือเปล่า ประเทศเราทำอะไรอยู่ครับทำไมคนที่มีบ้านมีแล้วยังต้องลำบากในการที่ต้องมาดูแลบ้านตัวเองท่อก็ตันน้ำก็รั่วถูกไหมครับนี่คือสิ่งครับที่เราต้องช่วยแก้ครับต่อมาครับคือตัว M M คืออะไรครับ M คือ management ครับอันนี้ management คือเราจัดตั้งนิติบางนิติก็เอาเอกครับอยู่ในกมธ.คุ้มครองผู้บริโภคครับบางนิติก็ทำตัวแบบงงๆไม่ยอมทำตามสิ่งที่ตัวเองได้มาเมื่อกี้นี้สสก้อยเพิ่งบอกเอาเอกครับว่า ทางสมุทรปราการเขต5ย้ำนะครับเขต5เขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่าไอ้เรื่องของค่าเงินส่วนกลางที่เป็นเรื่องที่จะฟ้องร้องนะครับอยู่ใน5ปีนั่นแสดงว่าบางนิติอันนี้เห็นใจนะครับเห็นใจนิติครับบางนิติเนี่ยเขาอาจจะเก็บเงินบ้านละ100 200ปรากฏเก็บได้5ปีมีอยู่สัก100หลังก็เก็บเงินได้ไม่เยอะเสร็จต้องเอาเงินส่วนที่เก็บได้เนี่ยครับไปใช้ในการต่อสู้คดี พอต่อสู้เสร็จเงินที่เหลือสมมติเหลือสัก 20,000 ใช้ไปต่อสู้คดีสัก 10,000 กลายไปแล้วเอา10,000เดียวมาทำอะไรครับมาลอกท่อ มาทำไฟ มันไม่พอ ทั้งเขา นะครับสสก้อย สมุทรปราการเขต5อยากที่จะเริ่มจาก5ปีเปลี่ยนเป็น10ปีได้ไหมเพื่อที่จะทำไมครับให้เขาได้มีเงินเอามา support เอามาสนับสนุนลูกบ้านให้ดีขึ้นและถ้าทำผิดครับถ้านิติทำผิดก็เอาตัวกฎหมายที่เป็นปอาญาปแพ่ง มาจัดการได้เหมือนกับอาคารชุดปี22เราต้องทำให้เข้มมากกว่านี้นะครับและอีกที่หนึ่งนะครับในพื้นที่ของเอเนี่ยก็จะมีการจัดการครับที่บางหมู่บ้านนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นหมู่บ้าน เราเรียกว่านะครับหมู่บ้านเคหะ ธานี4เขาอยู่มาหลายสิบปีมากครับเขาพยายามจัดตั้งนิติครับเสร็จปุ๊บเขาเกิดตั้งแต่ปี43นะครับหมู่บ้านนี้เกิดมาตั้งแต่ก่อนปี43เขาจัดตั้งแล้วเขารวมคนได้ 50% แล้วสุดท้ายแล้วเจ้าของที่ดินบอกว่าเฮ้ยฉันยังดูแลอยู่คุณไม่มีสิทธินะ ฉันไม่ให้คุณหรอกกลายเป็นต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลเขาเองก็ไม่สามารถที่จะดูแลท่อประปาไม่สามารถที่จะดูแลไฟที่ดับได้นี่คือสิ่งที่ลำบากอยากที่จะให้ชั้นกรรมาธิการนะครับเมื่อถ้าเกิดตั้งแล้วเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ด้วยเอาตั้งแต่ก่อนปี43หลังปี43เอาให้ว่าทุกโครงการ ที่เป็นโครงการบ้านจัดสรรต้องดีกว่าเดิมเพราะนี่คือประเทศไทยต้องไปก้าวไกลมากกว่าเดิมนะครับต่อมาครับ ตัวสุดท้ายและมีเวลาอีกนิดเดียวนะครับคือตัว E นะครับย้ำอีกครั้งครับ H O M E H Harmony O Obligation M Management E E O A ขอใช้2ตัวครับ E ตัวแรกคือ Equity แปลว่าเรื่องของความเป็นเท่าเทียม เท่าเทียมนะครับคือทุกคนจะต้องมีสิทธิ์ในการที่จะใช้ที่สาธารณะเหล่านั้นได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับ E อีกตัวหนึ่งที่อยากที่จะ พิจารณาในวันนี้อยากจะมาเล่าให้ท่านฟังในวันนี้คือคำว่า easy easy แปลว่าง่ายต่อการที่จะจดทะเบียนครับเพราะอะไรครับ ท่านครับท่านจะทำโครงการท่านต้องยื่น ยื่นเสร็จต้องดำเนินยื่นคือยื่นที่จะขอโครงการดำเนินคือต้องดำเนินในการที่จะบอกว่าอะไรเป็นที่สาธารณะดำเนินเสร็จปุ๊บต้องมีการบริการสาธารณะก็คือต้องบริการจริง3ข้อนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเจ้าของโครงการทำได้อยู่แล้วแต่อีก3ข้อที่เหลือครับคือต้องตรวจ สิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ก่อนที่จะทำไมครับก่อนที่จะโอนกลับให้กับนิติหรือก่อนที่จะโอนกลับ ให้กับประชาชนที่คนที่เขาไปซื้อเพื่อที่จะให้เขาจัดตั้งนิติบุคคลได้ นี่แหละครับคือทำไม่ได้ทุกทีสุดท้ายแล้วก็มีปัญหาเขาพยายามจัดตั้งครับ 50% ก็ทำแล้วอะไรก็ทำแล้วสุดท้ายมันไม่แฟร์มันไม่เที่ยงธรรมมันไม่ equity ก็เลยอยากที่จะบอกว่าท่านต้องทำให้มันง่ายกว่านี้กฎหมายฉบับนี้ครับ ท่านต้องเอื้อเฟื้อให้กับประชาชน ให้เขาอยู่ดีกินดีนะครับนี่คือสิ่งที่เอกอยากที่จะเห็น กับการทำกฎหมายที่เรียกว่าการทำพระราชบัญญัติบ้านจัดสรรหรือจัดสรรที่ดินนะครับ เอาละครับ ก็มีเวลาสุดท้ายแล้วนะครับ1 นาทีสุดท้ายครับ สุดท้ายนี้ โอเอกก็อยากที่จะเห็นว่าบ้านเนี่ยครับเพราะบ้านมันคือต้นกำเนิดของ3ตัวนี้ครับ บ้านคือต้นกำเนิดของคงส คอคืออะไรครับ คอคือครอบครัวครับ Family บ้านคือต้นกำเนิดของครอบครัว บ้านคือต้นกำเนิดของงอคืองาน งานนำมาสู่เงิน ถ้าไม่มีบ้านเขาก็จะไม่มีเงิน ไม่มีงาน และสุดท้ายสอคือการศึกษาของเด็กๆ บ้านคือศูนย์รวมทุกอย่าง Family Home ทุกอย่างเริ่มจากที่บ้าน วันนี้ก็ขอทุกท่านกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับ Let's go home ขอบพระคุณครับ Respect
ครับขอบคุณครับ ต่อไปก็เชิญคุณวิรพัฒน์กัตถะ